เพื่อนคะขอนำเสนออาหารเจ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ผัดกะเพราหมูเต้นกับเพื่อน นะคะ วิธีการนะคะเพื่อน เราไม่ได้ใส่ กระเทียมใช่ไหมคะ เราจะใส่ เห็ดหอมแทนนะคะ วิธีการที่ทำให้อร่อยคือเราจะนำเห็ดหอมเนี่ยไปคั่วหรือไปทอดก่อนนะคะ แล้วค่อยนำพริกใส่ พอพริกใส่แล้วเราก็ใส่เส้นมะกุนะคะ ใส่โปรตีนเกษตรเลยค่ะ นะคะ วันนี้เราจะใช้โปรตีนเกษตรอย่างฝอยนะคะ อย่างเส้นเล็กนะคะ มาดูกันค่ะ ง่ายๆเพื่อนแต่อร่อยค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะเพื่อนจ๋า นะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ1ช้อนโต๊ะพอ เพราะว่าเราทำจานเดียวนะคะ เราไม่ต้องรอให้ น้ำมันร้อนนะคะ เราสามารถเอาเห็ดใส่ได้เลยค่ะ พอเห็ดเริ่มหอมแล้วเพื่อนเอาพริกใส่นะคะ เอาพริกใส่เลยค่ะ นะคะ นะคะพริกใส่เสร็จแล้วเราก็ใช้โปรตีนนะคะ ใส่เลยนะคะ เอาโปรตีนใส่แล้ว ผัดนานๆนะเพื่อน ผัดนานๆให้เขาเข้ากันเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วย นะคะ ซีอิ๊วเจค่ะเพื่อน นะคะ ซีอิ๊วขาวเจ นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะพอ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะเพื่อน นะคะเสร็จแบบนี้เราเอา กะเพราใส่เลยค่ะ แค่นี้เรียบร้อยค่ะเพื่อน เพื่อนคะ ผัดโปรตีนเกษตรกะเพราของเราเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน หน้าตาน่าทานมากค่ะ ผัดกะเพราเกษตรนี้เขาจะเป็นแห้งๆนะคะ เพราะว่าเนื้อโปรตีนเนี่ยเขาจะดูดน้ำหมดค่ะเพื่อนนะคะ เราก็พยายามนะคะ ในการที่จะคั่วเห็ดหอมให้หอมๆนะคะ แล้วก็ใส่พริก ใส่โปรตีนเกษตรนะคะ แล้วก็เติมแต่งด้วยแค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลทรายเล็กน้อยก็อร่อยแล้วค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเจค่ะนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ได้พบกับอาหารเจของเราอีกมากมายหลากหลายนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ